กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับพวกเราอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ พอดีจะได้ออกไปธุระแล้วก็ได้มาผ่านทางของ ไอ้คำเนาะผ่านเฮือน ของไอ้คำพอดี ก็เลยสิมาแวะทักทายสบายดีไอ้คำก่อนเนาะ มื้อนั้นมา บอกไอ้คำว่าสิบ่ได้มาหาแล้วเพิ่นคือ จังเศร้าๆไว้พี่น้องเนาะ <laughs> เว้าหยอกเพิ่นซื่อๆบ่รู้ว่าเพิ่นจะอยู่หรือบ่นะพี่น้อง อ๋ออยู่ อ๋อ <laughs> โอเค พี่น้องเราก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วเนาะอ่าจะมีธุระไปแขวง เนาะพอดี มื้อก่อนครูคิวโอ้ แวะซื้อตัวนี้มาต้อนเอื้อยเพิ่นเนาะเป็นกระเป๋า กระเป๋าเป้กระเป๋าพายอะนะ กระเป๋าสะพายเนาะที่เพิ่นอยากได้อะนะ อ่า โอ้ มื้อนี้แดดออก พูด น้ำท่าเนาะเริ่ม เริ่มลงแล้วเด้พี่น้องเนาะตอนฝนตก สองสาม มื้อก่อนหั่น <coughs> เอ้ยคำเพิ่น โอ้ สบายดี
สบายดี
<laughs> มื้อนี้บ่มีขอบใจแล้วเนาะ คิดฮอดมาแอวหา เบิ่งโทษเด้อโทษเด้อเอานี่ลองลองเอาเน็บเบิ่งเนาะเออ นี่ๆๆๆๆเน็บธงเสือก็ได้หรือว่าเน็บเน็บหันก็ได้เออ แล้วแต่ บ่ว่าไมค์เฮาเข้าหรือบ่ทดลองไมค์เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
อ๋อเฮ็ดหยังกินหั่น
แกงนอ
แกงน้อยอีกแล้ว
เออ
ปลาเบิ่งก็ได้ฮะ
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งก็เบิ่ง ว้าว แกงหน่อส้ม
เออ แกงนอส้ม
อันนี้เป็นหยังอันนี้
องย่าง
อ๋อหมากหมากยางพารา
เออ
เจ้าเก็บเก็บไปเฮ็ดหยัง
ก็ขาย
เก็บไปขายโอ้ได้โลกิโลนึงเท่าใด
นู่นยีนางเดชนาย
ฮะ
เมื่อ
เจ้าไปขายกิโลนึงจักพัน
เมื่อ ห้าพัน
กิโลนึงห้าพันกีบ
เมื่อสามสามโลน้องอุ่นน้องอุ่นห้าพัน
อ๋อเจ้าไปเก็บได้สามกิโลแล้วเขาเอาให้เจ้าห้าพันกีบอ๋อ
เออ
เนี่ยวันนี้เอาอันนี้มาตอนเนี่ยเอาบ่
มั้
ลองลองลองแก้เบิ่ง
ได้
ลองไข่เบิ่ง <laughs> เออหัว ไม่ยังหัน
เอ อไต
แม่นจะว่าจากใด
อืม
มักบ่
มักโอ้ บอกเออเกิน
มีหลายอันเนาะมีหลายสิบเนาะ
อือ
แน่ อันนี้อันนึงสิบอันนี้อันนี้แล้วก็อันในอันในอันในอู้สีบอล
สิบบอน
เจ้าเจ้าสามารถใส่เครื่องใส่ของเจ้าได้เลย
เออเออเออก็แหละ
มักบ่
อือมักเลยกี่
ใช่จะว่ามักจะว่ามักคือของข่อยนี่ อันนี้ข่อยไปสอบบ่บ่มีแล้วอันนี้นะ
บ่มีเลยยะ
เอออันนี้ก็งามเลยเนาะ
อืม
มักบ่มักบ่
มักโอ้
มักเรายิ้มด้วยดู
<laughs>
<laughs> เอ่ออันนาคิมเพิ่นซื้อฝากมาให้
สนาคิมพัก
แม่นนาคิมเอ้ยอันนี้เพิ่น้ฝากมาให้เด้
โอ อืม
ถือว่ามักเนาะ
อือมักเลยกี่นะ
เอ่อสิเอาไปใช้ยังเด้
ใส่เงิน
เอาใส่เงินกับมันยังอีก กระแจ กระแจก็ใส่เด้ออย่ามันตก กระแจเฮือนเจ้านี่
ใส่กี่นะ
อืมเอาหอยข้อก็ดีกระแจเฮือนเอาหอยข้อก็ดีเนาะ
เออ
อ๋อยังบ่กินข้าวเช้าเทื่อไหมนะ
ฉันกิน
หากระตื่นนอนนี่
เขา นึ่งข้าวสุกเขาก็เมื่อม่านส่งมักแหนง
ส่งมังแหนงเอามังแหนงไปขาย
เออ ส่งน้ำนางดี
จะเอามังแหนงใช่ไหม
มักแหนงมานาง
อ๋อเจ้าไปเก็บมังแหนงเอามังแหนงไปขายกลับมาแล้วเรามาแต่งกินสิกินข้าว
ไปเก็บมือว่าก็มานางเออ
อ๋อ
น่าจะเส้นหนึ่งห้า
โดยโดยโดย
น่าเส้นหนึ่งอ่ะ สิบพัน
ฮะอ๋อคันได้แสนหนึ่งและจะได้สิบพันกีบ
<laughs>
เออไปขายมังแหนง
หนึ่งปีได้แสนหนึ่งกับสิบพันกีบ
เออ
ได้แสนหนึ่งกับสิบพันกีบ
เออ
โอ้ได้หลายเนาะ
<laughs>
เอาไปซื้อยังแด
ไปซื้อสั่ง
อ๋อข้าวสารเอามาให้นี่ยังติ
ยังหน่อยนึง กินหลายเนาะ
อ๋อ เอาคือกินหลายแท้
<laughs>
<laughs> เออ เอาไปขายติ
เออบ่ขาย
ตุ้ยตุ้ยขึ้นแล้วเด้เนาะ
เออ
เอาข้าวสารมาให้ตุ้ยเลยเนาะ อันกระเป๋านี่ถือว่ามักเนาะกระเป๋านี่เนาะ
มักโอ
ขอบใจเอ่ยอันนี้กับนาคิมเด้อดู
ขอบใจ
เด้อ
อันนี้นะคิมเนออายเนอ
เอออวยพรให้เพิ่นเนาะ อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเอา
ให้ให้ทางให้มีเนอ
เออให้เอ่ยอันนี้กับนาคิมให้ฮังให้มีเนาะ
อืม
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออ
ซื้อได้ขายมานเนาะ อ๋อ <laughs> แต่งกินว่าซั่นไฟหมดแล้วเด้ไฟหมดแล้ว
สบายจะได้มั้ง
อันใด
นี่นะ
สิเอาหยัง
อันถามว่าข่อยสิเอาหยัง บ่เอาหยังนี่เอามาให้ซื่อๆนาคิมเพิ่นฝากมาให้
กำกำกันนายส่งคืนหนู
มันซะ
ก็เป้าเนี่ย
นางส่งคืนกระเป๋าดอก
เบิ่งอันใดส่งคืนอันใด
กระเป๋าเข้า
กี้นะ
อ๋อ อันนี้แม่นอยู่ในการ์ตูนดิ
อือ
<laughs> อ่าแม่นแหละอันนี้แหละอันมื้อนั้นข้อยข้อยบอกข้อยบอกเจ้าว่าข้อยซื้อมาให้เจ้าแล้วข้อยว่าข้อยเฮ็ดเสียเด้ข้อยไปถามร้านเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่ฮู้อันแม่นมันมานำธงการ์ตูนเนาะ
อือ
อ๋อแสดงว่าเจ้าได้สองอันเนาะ
อือ
<laughs> ใส่ทั้งสองเลยเอาทั้งสองเลย
เอาทั้งสอง
เออเจ้ามักอันใดเจ้าก็เอาอันนั้นอันใดงามอันใดงาม
คือกัน
คือกัน
กี่งามเรือ
อันใดงามเด้อเบิ่งข้อยเบิ่งดูเป็นจั่งใดสีมันโอ้พี่น้องมื้อนั้นครูคิวก็ซื้อตัวนี้มาหั้นแหละแต่ว่าครูคิวเอาใส่นำธงการ์ตูนเอามาให้ไอ้คำอะนะ
อือ
ถูกแล้ว
<laughs> ครูคิวคิดว่ามันตกทางใดฮู้ซอกบ่เห็นไปซอกอยู่เรือนบ่เห็นว่าสิเอามามอบให้เพิ่นสุดท้ายเพิ่นได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ๋ออันนี้ก็เป็นของนาคิมและเอ่ยอันนี้คือการเพิ่นซื้อฝากมาให้ตัวนั้นก็แม่น
อืม
เด้อเอ่ยก็ใส่ทั้งสองเลย
ใส่ทั้งสอง
เปี้ยนโอ้หนึ่งเปี้ยนหนึ่งกันเลย
เนาะใส่แล้วก็รักษาไว้
อือ
แต่ว่ามื้อนี้เจ้าเปอันนี้มื้ออื่นเจ้าก็เปอันนั้นงามทั้งสองดูงามแม่นโอ้รักษาไว้อย่างดี <laughs> คิดว่าเสียซะดอก <laughs> เอ
โอ้เรา
อดีแล้วดีแล้วดีแล้วที่เอามานำการ์ตูนมื้อนั้น
คุณเด็กหลังคลิปเต้
อ่าทุกเทื่อเลยเนาะต้องต้องได้เอามาหินให้แม่นหยังอันนี้
มากิน
เฮ้ย
มาหินอันนี้เจ้าเจ้าว่าแม่นหยังอันนี้เอาไปเฮ็ดหยังอันนี้
ของอาสา
ฮะ
ของอาสา
มีอ่ะ
ของอาสา
ของรักษา
ของรักษา
อืม
อ๋อของรักษาโอ้งามแท้อันนี้เอาให้น้องชายข้อยเนาะให้น้องชายข้อยขับรถมาส่งเนาะ
ใจเอ้ม
อืม
<laughs> เออ
อุ่นเมียแต่เมียไปอึกอึกเหลือเกิน
เอา
เอาขนาดบอลยา
เอาให้ข้อย
อือ
อ๋อก็ส่งไอ้น้องมานำกันดูเอาให้เรา
เอ อ
เอาเอาให้เราจับไว้ก็ได้เฮาไปเฮาก็เอาเอานำกัน
เออ
มานำกันดู <laughs> จักมือแล้วมื้อนั้นข้อยมาหาเจ้ากับมื้อนี้น่ะ <laughs> จะเอามาให้อีก
คือกี้ก็จะต้องเอาอ่ะ
พอแล้วเอาเดียวก็พอละ
เอาเนี่ยพอ
อันนี้เอ้ยก็รักษาไว้ก็ได้เอาไว้ให้คนอื่นที่เขาจะเอาเครื่องมาให้เด้
เออ
เนาะ
อืม
โอเคสั่นแต่งกินซะจะคอยจะไปเวียกต่อกัน
เออ
เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อบ๊ายบายเด้อ
บาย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 
<laughs> มาขอยคอเอาไมค์คืนนะ
คุณลงกันนะ
เออ ลงโอเคสันนะบ๊ายบายเด้อ
อืม
โอเคพี่น้องไปเราเดินทางต่อ
ระบบเปล่า
นี่เนาะพี่น้องเนาะก็สิได้เดินทางต่อก่อนพี่น้องมื้อนั้นมาบ่ฮู้ว่ากระเป๋าหันติดมานำการ์ตูนครูคิวคิดว่ามันเสียซั่นดอกเนาะซอกไสก็บ่เห็นก็เลยได้ไปซื้อตัวใหม่มาพี่น้องสุดท้ายไอ้คำได้ทั้งสองอันเลยเนาะก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยก็สิได้เดินทางต่อก่อนพี่น้องเนาะขึ้นไปตัวแขวงเนาะอย่างน้อยๆขึ้นไปก็ได้เอาลังเบียร์เป๋าไปนี่แหละเนาะน้องชายไปซื้อเบียร์มาขายก็ขอขอบอกขอบใจเนาะบรรดาอ่าพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแล้วก็โดยเฉพาะก็คือเอื้อยแอนนี่แล้วก็นาคิมเนาะที่ได้อ่าเป็นห่วงเป็นใยเอื้อยคำอยู่โดยตลอดเลยหั้นนะเนาะก็ขอให้หมดสุผู้สุคนจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องแล้วพบกันอ่าสบายดี